มาดูหัวอกลูกบ้าง เบสประกาศกร้าวถึงพ่อสมรักน่าสงสารมาก สืบเนื่องจากศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาจำคุกสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก สอง ปี สิบสาม เดือน สิบ วันพร้อมชดใช้ค่าสินไหมทดแทนรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท คดีพยายามข่มขืนเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีก่อนจะถูกประกันตัวด้วยเงินกว่า สามแสน บาท และเดินหน้าสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนักแสดงสาวคนดังเบสคำสิงห์เต็มๆ เพราะเธอคือผู้ที่คอยช่วยเหลือคุณพ่อมาตลอด ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ก็ว่าไปตามถูก ล่าสุดสาวเบสพาน้องชายและคุณแม่มาร่วมพูดคุยในรายการแฉ สิบหก พฤษภาคม หกสิบแปด และได้ประกาศกลางรายการชัดเจนแล้วว่าถ้าพ่อสมรักจบคดีเด็ก สิบเจ็ด แล้วเกิดมีประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกลูกๆจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว หลังจากที่พ่อป่วยตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วขับรถไปไหนมาไหนมาได้พบปะเพื่อนฝูงและยังมีประเด็นใหม่ๆต่อเนื่องซึ่งเบสก็ได้บอกกับคุณพ่อแล้วว่าอยากทำทำเลยแต่จากนี้จะไม่ช่วยอะไรแล้วก่อนหน้านี้เรื่องประเด็นลอตเตอรี่ก็ช่วยเคลียร์จบไปแล้วในส่วนของคดีเด็ก สิบเจ็ด ก็อยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ขอไม่ยุ่งแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นประชาชนช่วย save หนูด้วยเราชัดเจนแล้วว่าขอจบแค่โปรเจกต์นี้ เคยบอกพ่อว่าเหนื่อยจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่หนูทำด้วยที่หนูทำให้อยู่ก็ช่วยเห็นหน่อยว่าหนูพยายามและทำอย่างเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่ว่าหนูมีความสุขอยู่หน้ากล้องหนูอาจจะยิ้มแต่ข้างในหนูไม่ได้มีความสุขกับการที่ต้องหาเงินได้เป็นล้านแล้วต้องเสียย่อไปโดยที่หนูไม่ได้ใช้เลยบางทีหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่หาเงินมาได้ก็อยากใช้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อกจากใช้หนี้ให้พ่อก็อยากให้เขารู้ซึ่งก็คอยบอกทุกวันนี้ก็ยังบอกเขาจะชอบคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันได้เงินมาง่าย เขาก็เลยชอบมีโปรเจกต์ต่างๆนานาเกิดขึ้นได้ตลอดเพราะสุดท้ายเดี๋ยวลูกก็ไปจัดการให้คือใช่แหละที่หนูจัดการให้ได้แต่ให้รู้ไว้ได้ไหมว่าเห็นหนูหน้ากล้องหนูไม่ได้แฮปปี้ข้างในหนูเหนื่อยจริงๆขอบอกกลางรายการพี่มดดำเลยว่าจบคดีเด็ก สิบเจ็ด แล้วต่อไปถ้าพ่อมีโปรเจกต์เพิ่มขอหนูไม่เกี่ยวข้องแล้วได้ไหมขอจบแล้วทุกวันนี้หนูก็กลัวว่าเราช่วยมาทุกโปรเจกต์สมมุติมันเกิดขึ้นอีกแล้วเราไม่ช่วยคนก็จะด่าเราหรือเปล่าว่าไม่กตัญญูไม่รักพ่ออันนี้คือสิ่งที่หนูกลัวคิดว่าถ้าวันนี้มีโอกาสได้พูดก็อยากจะชี้แจงว่าหนูช่วยเต็มที่แล้วและขอจบที่คดีนี้สุดท้ายด้านโบ๊ทน้องชายฝากถึงคุณพ่อว่าถ้าหากมีโปรเจกต์หน้าอีกก็ให้ตำรวจเป็นคนจัดการแทนยอมแล้วไม่ไหวแล้ว